เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องอาสินค้าตัวนี้นะครับ ก็คือ USB C to Lightning ของ iPhone นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็น USB C นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสายเสียบเข้ากับตัว iPhone นะ ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada นะฮะ ก็ผมจะเอามาใช้กับตัว เอส เอส ดี ของ SanDisk นะครับผม แต่สั่งมาพร้อมกันก็คือว่าไอ้ตัวสาย ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยมันมาถึงก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ว่าจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับ อ่าแพ็กเกจที่เขาห่อมาก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ แน่นหนาดี เปิดมาข้างในก็จะมีสายอย่างเงี้ยผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับ ความยาวก็จะเป็นหนึ่งเมตรนะ เดี๋ยวดูในกล่องนิดนึงว่ามีอะไรหรือเปล่า อ่าก็จะมีคู่มือครับ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาจีนนะ เขาน่าจะส่งมาจากประเทศจีนนั่นแหละครับ อ่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นนามบัตร หรือ คิว อาร์ Code ต่างๆนะครับ เดี๋ยวแกะดูข้างในซองดูนะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นสายที่เขาให้มานะครับ เป็นสีดำ ส่วนข้างนอกนี่จะเป็นเหมือนผ้านะครับ วัสดุก็แข็งแรงดี อ่า เก็บงานเรียบร้อยดีนะครับผม นี่เป็นด้าน USB-C นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเสียบเข้ากับ iPhone อ่า ตอนที่ผมดูในเว็บเนี่ยเขาจะมีมา หนึ่ง เมตรกับ สอง เมตรนะครับ ส่วนผมเลือกเป็น หนึ่ง เมตร เพราะว่า สอง เมตร สอง เมตรเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับ ก็ยากต่อการเก็บรักษานะ อ่า ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างวิดีโอไว้ให้นะครับ